การพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2569 แผนงานยุทธศาสตร์ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น จังหวัดกาญจนบุรี วิสัยทัศน์ เมืองน่าอยู่ มุ่งสู่โลกทันสมัย ก้าวไกลการศึกษา พัฒนาเศรษฐกิจ ใส่ใจคุณภาพชีวิตประชาชน สรุปผลการดำเนินงานในปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ดังนี้ ด้านการศึกษา เช่น การจัดการศึกษาระดับอนุบาล จนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน การสนับสนุน อาหารเสริม นม และอาหารกลางวัน เป็นต้น ด้านโครงสร้างพื้นฐาน เช่น ก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ถนนแสงชูโตใหม่ 1 ซอย 1 งบประมาณ 1 ล้านบาทเศษ ก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ถนนแสงชูโตใหม่ 1/1 งบประมาณ 800,000 บาทเศษ เป็นต้น ด้านสังคม เช่น พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวตำบลท่าเรือ โดยก่อสร้างอาคารห้องน้ำสาธารณะจำนวน 1 แห่ง งบประมาณ 2 ล้านบาทเศษ ด้านสิ่งแวดล้อม จัดซื้อรถบรรทุกขยะขนาด 4 ตัน 6 ล้อ งบประมาณ 1 ล้านบาทเศษ เป็นต้น และด้านการบริหารจัดการ เช่น เงินชดเชยรายได้แก่อปท.ที่ได้รับผลกระทบจากการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เป็นต้น ผลการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 แผนการใช้จ่ายงบประมาณ 70 ล้านบาทเศษ ผลการเบิกจ่าย 69 ล้านบาทเศษ คิดเป็นร้อยละ 98.21 ปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 แผนการใช้จ่ายงบประมาณ 71 ล้านบาทเศษ ผลการเบิกจ่าย ณ วันที่ 30 เมษายน 2568 37 ล้านบาทเศษ คิดเป็นร้อยละ 52.56 แผนการดำเนินงานในปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 วงเงินร่างพรบเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น ได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายทั้งสิ้นจำนวน 86 ล้านบาทเศษ เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ 2568 จำนวน 14 ล้านบาทเศษ คิดเป็นร้อยละ 20.45 ประกอบด้วย ด้านการศึกษา 19 ล้านบาทเศษ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน 8 ล้านบาทเศษ ด้านสังคม 36 ล้านบาทเศษ ด้านบริหารจัดการ 21 ล้านบาทเศษ โครงการกิจกรรมที่สำคัญในปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ได้แก่ วางท่อเมนส่งน้ำประปา PVC ถนนพระแท่น บรรจบถนนแสงชูโตใหม่ งบประมาณ 1 ล้านบาทเศษ ปรับปรุงทางเท้า บริเวณถนนภายในเขตเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น ช่วงที่ 1 งบประมาณ 7 ล้านบาทเศษ ปรับปรุงลานกีฬาสนามบาสเกตบอล บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ ร.9 งบประมาณ 3 ล้านบาทเศษ ปรับปรุงพื้นทางเดินออกกำลังกาย บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ ร.9 งบประมาณ 8 ล้านบาทเศษ